สวัสดีครับ หลายคนกำลังสนใจเรื่องการดูแลผิว โดยเฉพาะปัญหาฝ้าแล้วก็การปกป้องผิวจากแดดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่คนกังวลกันเยอะ
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องสารสกัดจากธรรมชาติที่เรียกว่าเฟิร์นสเปนนะครับ ในรูปแบบอาหารเสริม ว่ามันช่วยเรื่องพวกนี้ได้จริงไหม มีข้อมูลอะไรมายืนยันบ้าง เราจะอิงจากบทความการแพทย์ที่รวบรวมงานวิจัยมาเลย
ดีเลยค่ะ จะได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ
ครับ มาดูกันว่ามันคืออะไรมีประโยชน์ยังไง แล้วงานวิจัยหลักๆ เขาว่าไงบ้าง เริ่มจากตัวเฟิร์นสเปนก่อนเลยครับ มันคือพืชอะไรมาจากไหนครับเนี่ย
ค่ะ ตัวนี้คือสารสกัดจากเฟิร์นชนิดหนึ่ง ชื่อวิทยาศาสตร์เขาคือ Polypodium leucotomos จริง ๆ แล้วเป็นผู้ที่มาจากแถบอเมริกากลาง อเมริกาใต้ค่ะ แต่ว่าพอมีการนำมาศึกษาพัฒนาต่อยอดในสเปน ก็เลยติดชื่อเฟิร์นสเปนไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
จุดเด่นสำคัญเลยนะคะ คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบว่าค่อนข้างแรง แล้วก็มีคุณสมบัติช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV ด้วยค่ะ
รังสี UV ตัวการทำร้ายผิวเลยนะครับ แสดงว่ามีการใช้กันมาสักพักแล้วไม่ใช่ของใหม่เอี่ยม
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่ของใหม่เลย มีใช้เป็นอาหารเสริมในยุโรปมาตั้งแต่ประมาณปี 2001 และ ส่วนในอเมริกาก็เริ่มใช้ปี 2006 ค่ะ
นานเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ในข้อมูลที่เราดูเนี่ยเขาก็พูดถึงประโยชน์หลายอย่างที่เกี่ยวกับแดดนะคะ อย่างเช่น ช่วยเรื่องผิวไม่แดด แล้วก็ชะลอผิวแก่จากแสงแดด หรือ photo aging อะค่ะ
ครับ
แล้วที่สำคัญเลยที่คนสนใจกันมากคือ อาจจะช่วยเรื่องเม็ดสีผิดปกติ อย่างฝ้า กระ จุดด่างดำอะไรพวกนี้ได้
ทั่วร่างกายเลยเหรอครับ ไม่ใช่แค่หน้า
ใช่ค่ะ เขาว่าตามทฤษฎีคือช่วยได้หมด เพราะเรากินเข้าไป
น่าสนใจครับ แล้วเหมือนมีประเด็นเรื่องความเสี่ยงมะเร็งผิวหนังด้วย อันนี้คือยังไงครับ
อ้อประเด็นนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ คือบทความเขาพูดถึงประโยชน์ที่เป็นไปได้ ในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงทางพันธุกรรมต่อมะเร็งเม็ดสีชนิด familial malignant melanoma นะคะ
ครับ
เขามีแนวคิดว่าแสงแดดอาจจะเป็นปัจจัยกระตุ้นแบบเหนือยีนหรือ epigenetics ที่ไปส่งเสริมมะเร็งชนิดนี้ สารสกัดเฟิร์นสเปนก็อาจจะเข้าไปมีบทบาทช่วยป้องกันตรงนี้ได้แต่ยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมอีกเยอะค่ะ
แต่ว่า
เป็นการศึกษาแบบระยะยาวเลยถึงจะยืนยันได้ ยังสรุปไม่ได้ชัดเจนค่ะตอนนี้
โอเค เข้าใจครับ เป็นเรื่องที่ต้องรอข้อมูลเพิ่มกันไป ทีนี้งานวิจัยที่เน้นเรื่องฝ้าโดยตรงเลย มีไหมครับในบทความนี้
มีค่ะ อันนี้เป็นงานวิจัยสำคัญเลย ทำในคน 40 คน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง อายุประมาณ 37-65 ปี
ครับ
แล้วก็สำคัญคือเป็นคนเชื้อชาติเอเชียทั้งหมดเลยที่มีปัญหาฝ้ากระบนหน้า
อ๋อ ตรงกับกลุ่มเป้าหมายหลายคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ การทดลองเขาออกแบบมาดีมาก เป็นแบบ double blind placebo controlled
ก็คือทั้งคนเข้าร่วม ทั้งคนให้ยาไม่รู้ว่าใครได้ยาจริง ยาหลอก
ถูกต้องค่ะ เพื่อกันอคติ ทดลองกัน 3 เดือนเต็ม
แล้วการรักษาพื้นฐานล่ะครับ ทุกคนได้เหมือนกันไหม
คำถามดีค่ะ ทุกคนเนี่ยได้รับการรักษามาตรฐานเหมือนกันหมดเลย คือทายาลดเม็ดสีที่มีไฮโดรควิโนน 4%ก่อนนอน
ครับ
แล้วก็ต้องทากันแดด SPF 50+ ทุกเช้า อันนี้คือพื้นฐานที่ทุกคนได้ จากนั้นถึงแบ่งกลุ่ม กลุ่มหนึ่งได้เฟิร์นสเปนกินเพิ่ม อีกกลุ่มได้ยาหลอกค่ะ
ชัดเจนครับ งั้นมาถึงผลเลย ผลเป็นยังไงบ้างครับ เทียบกัน 2 กลุ่มนี้
ผลน่าสนใจมากค่ะ กลุ่มที่ได้กินสารสกัดเฟิร์นสเปนเนี่ย ค่าคะแนนความเข้มฝ้าที่วัดด้วยเครื่องมือ MMASI score นะคะ มันลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยเมื่อเทียบกับกลุ่มยาหลอก
ลดลงเยอะไหมครับ
ที่น่าทึ่งคือเห็นผลต่างชัดตั้งแต่เดือนแรกเลยค่ะ กลุ่มที่ได้สารสกัดคะแนนลดลงมากกว่ากลุ่มยาหลอกถึง 4 เท่า
โอ้โห 4 เท่า ตั้งแต่เดือนแรกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วผลดีก็ยังต่อเนื่องไปจนครบ 3 เดือนเลย
ถือว่าเร็วเหมือนกันนะครับ แล้วมีผลด้านอื่นอีกไหม อย่างการทนแดด
มีค่ะ เขาวัดค่า MED หรือ Minimal Erythema Dose
ครับครับ ค่าที่บอกว่าผิวทนแดดได้แค่ไหนก่อนจะแดง
ใช่เลยค่ะ ผลคือกลุ่มที่ได้สารสกัดเฟิร์นสเปนเนี่ยค่า MED สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเหมือนกัน นัยสำคัญมาก ๆ ด้วยนะคะ โอกาสเกิดโดยบังเอิญน้อยกว่า 1 ใน 2,000 P 0.0005
แปลว่าผิวแข็งแรงขึ้น ทนแดดได้ดีขึ้นจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ ก่อนที่จะเกิดอาการแดงหรือผิวไหม้
สรุปก็คือนอกจากช่วยลดฝ้าแล้ว ยังช่วยให้ผิวทนแดดได้ดีขึ้นด้วย เสริมจากการทายาทากันแดดปกติ
ใช่เลยค่ะ นี่คือประเด็นสำคัญเลย ต้องมองว่ามันเป็นอาหารเสริมนะคะ ที่เข้ามาเสริมการรักษามาตรฐาน
ไม่ใช่ใช้เดี่ยวๆแทนยาแทนกันแดดได้
ไม่ได้เลยค่ะ ต้องใช้ร่วมกัน งานวิจัยหลักๆ ก็ของโกและคณะ ตีพิมพ์ปี 2018 แล้วก็มีที่คุณหมอ pattanajuk วิภาดากุลสรุปไว้อีกที การที่เขาศึกษาในคนเอเชียก็ยิ่งทำให้ผลมันน่าจะเกี่ยวข้องกับคนฟังบ้านเรามากขึ้น
ชัดเจนครับ สรุปได้ว่าสารสกัดเฟิร์นสเปนแบบกินเนี่ย แสดงผลว่าช่วยลดฝ้าได้จริง แล้วก็เพิ่มความทนทานผิวต่อแดดด้วย แต่ต้องใช้ควบคู่กับการรักษาหลักคือทายาและทากันแดด อย่างน้อยก็ในกลุ่มคนเอเชียที่เขาศึกษานี้
ใช่ค่ะ ก็อาจจะเป็นทางเลือกเสริมที่น่าสนใจสำหรับคนที่หาตัวช่วยเรื่องฝ้า หรืออยากเสริมการป้องกันผิวจากแดดเพิ่มเติมนะคะ
ครับ ก็น่าสนใจทีเดียว งั้นขอทิ้งท้ายชวนคิดนิดนึงนะครับ ในเมื่อสารสกัดธรรมชาติตัวนี้ มันส่งผลต่อการตอบสนองของผิวต่อ UV ได้ชัดเจนขนาดนี้
ค่ะ
แล้วยังอาจจะไปเกี่ยวกับกลไกที่ซับซ้อนระดับเหนือยีน ที่เกี่ยวกับแสงแดดได้อีก
อืม น่าคิดต่อยอดนะคะ
มันก็น่าคิดว่า มันยังมีความสัมพันธ์อะไรซับซ้อนซ่อนอยู่อีกไหม ระหว่างสิ่งที่มาจากธรรมชาติที่เรากินเข้าไป กับยีนของเรา กับสิ่งแวดล้อมอย่างแสงแดด
นั่นสิคะ ทั้งหมดนี้มันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพผิว หรืออาจจะสุขภาพโดยรวมเราในระยะยาวในมุมที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดก็ได้นะคะตอนนี้